สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายค่ะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย วันนี้นะคะคุณครูจะเพิ่มความยากมานิดนึงคือ เราจะมาเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายจากข้อความค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง มาดูกันค่ะ ข้อความที่คุณครูกำหนดให้นะคะ วันนี้ มีความว่า ระบบสุริยะมีดาวเคราะห์ 8 ดวงเป็น บริวารที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 57,909,176 กิโลเมตรค่ะ เรามาดูกันค่ะ เราจะสามารถเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายได้อย่างไร มาดูกันค่ะ คุณครูเริ่มแรกนะคะ คุณครูก็จะแยกเป็นค่าประจำหลักให้นักเรียนก่อนนะคะ หลักแรกของครูเคนก็คือเลข 5 นะคะ เลข 5 อยู่ในหลักอะไรเอ่ย อยู่ในหลัก 10 ล้านนะคะ ต่อมา เลข 7 7 อยู่หลักอะไรคะ หลักล้านค่ะ เลข 9 อยู่หลักอะไรคะ หลักแสนค่ะ 0 อยู่หลักอะไรคะ หลักหมื่น 9 อยู่หลักพัน 1 อยู่หลักร้อย 7 อยู่หลักสิบ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือเลขอะไรคะ เลข 6 เลข 6 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าค่าประจำหลักที่คุณครูเมื่อกี้ที่คุณครูเขียนให้มีค่าเท่าไหร่บ้าง 5 อยู่ในหลัก 10 ล้านมีค่า ก็คือ 50 ล้าน 7 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักล้านใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ 7 ล้าน 9 อยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับ 9 แสน 0 อยู่ในหลัก หมื่นมีค่าเท่ากับ 0 หมื่นนะคะ ต่อมาค่ะ 9 อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 9,000 1 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 100 7 อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ 70 แล้วก็ 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ เมื่อกี้ครูเคนบอกแล้วใช่ไหมคะว่า 5 อยู่ในหลัก 10 ล้านมีค่าเท่าไหร่คะ 50 ล้าน 7 อยู่ในหลักล้านมีค่าเท่ากับ 7 ล้าน 9 อยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับ 9 แสน 0 อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 0 ต่อมาค่ะ 9 อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 9,000 1อยู่ในหลักอะไรเอ่ยอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ100ค่ะ7อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ70แล้วก็6อยู่ในหลักหน่วยนะคะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ6จากนั้นนักเรียนนำจำนวนแต่ละจำนวนมาทำอะไรกันคะบวกกันค่ะมาดูกันค่ะ เขียนในรูปกระจายได้อย่างไร 57,909,176 สามารถเขียนในรูปกระจายได้ก็คือ50ล้านบวก7ล้านบวก9แสนบวกอะไรอีกคะ บวก0บวกอะไรอีกคะบวก 9,000 บวก100บวก70แล้วก็บวก6ค่ะ